เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อไอดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม
ก็ต้องการสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันนะครับผม Free Fire Asia Championship นับ 2021 นั่นเองนะครับผมวันนี้เริ่มการแข่งขันนะครับเวลา 5 โมงเป็นต้นไปนะครับวันนี้เนี่ย มีของฟรีมาแจกนะครับอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยจะรับยังไงมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็รับชมยังไงช่องทางไหนนั่นเองวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการรับเลยนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับย้ำว่าวันนี้5 โมงอย่าลืมมาดู stream ไลฟ์สดการแข่งขันกันด้วยนะเพื่อให้คนดูถึง 150,000 คนนั่นเองนะครับมาโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับอยู่ในส่วนนะครับตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มกาชา5เหรียญนั่นเองครับอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับเป็นหมัด Booyah Day นั่นเองนะครับนี่ Booyah Fist ถ้า Fist แปลว่าหมัดนั่นเองนะครับนี่ก็คือสะสมนะครับโทเค็นตัวนี้นะครับให้ครบ5อันเพื่อจะแลกในส่วนหมัด Booyah นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่สำหรับหมัดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพามาดูหมัดเต็มๆนะครับใครที่หมดกี่เพชรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับหมัดตัวนี้นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนเลยสำหรับหมัดตัวนี้บอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับผมมาโอเคก็เข้าไปที่ฟิตแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นหมัดตัวนี้นี่นะครับหมัด Booyah Day นั่นเองนะมัน21นะครับหมัดนี้ไม่ rare นะครับผมย้ำว่าหมัดนี้ไม่ rare นะเพราะว่า GM ได้บอกแล้วนะครับหมัด rare ก็มีหมัดเดียวเท่านั้นก็คือหมัดจริงจังหรือหมัดไซตามะนั่นเองนะครับหมัด rare ที่จะไม่กลับมาขายไม่กลับมาสุ่มอีกแล้วนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหมัดเรื่องของหมัดนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีรับท่าทางนะครับ4 ทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับใครที่รับไปแล้วนะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยสำหรับท่าทางฟรีๆเป็นท่าทางเต้นนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็แต้มตรงนี้แต้ม Booyah ตัวนี้ใกล้จะเต็มหลอดนะครับใกล้จะเต็มหลอดแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรับของฟรีนั่นเองนะครับพี่รับไปแล้วก็คือลงเล่น1เกมนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมรับของฟรีนะไม่ว่าจะเป็นไอวอลไม่ว่าจะเป็น skin ปืนถาวรตัวละครถาวรนะครับรับยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pkspace.com เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรี500 บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะโอเคพอกดลิงก์มาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงได้รับ500 บาทฟรีนั่นเองแล้วก็ให้เราโอเวอร์ลิที่เบอร์ 0648985233 แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีก500 บาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดรายละเอียดเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ID ท่าปักธงอยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับนี่เลยพี่แนะนำเลยนะสุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับผมนะไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับผมนะ แล้วก็จะมี ID ท่าปักธงอยู่ด้วยนะครับเป็น ID เซิร์ฟไทยเลยแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละ20เครดิตเท่านั้นนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เขาส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมนะเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับรีบๆนะครับผมโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีแจก500เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนแบนเนอร์กันก่อนนะครับสำหรับแบนเนอร์กิจกรรมนะครับ Grand Final นะครับเป็นการแข่งขัน Free Fire นะครับ Asia Championship นะครับรอบ Grand Final นั่นเองนะครับทีมไทยก็คือส่งเข้าแข่งขัน 3 ทีมด้วยกันนะครับตามนี้เลยนะครับนี่ใครชอบทีมไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะว่าจะจัดการแข่งขันวันนี้นะครับวันอาทิตย์วันนี้เลยย้ำว่าวันนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับผมก็คือจะ stream สดในช่องทาง YouTube นะครับเข้าไป YouTube แล้วพิมพ์ว่า Garena Free Fire Thailand นะครับผมนะก็จะเจอ live stream สดนั่นเองนะครับผมนะก็คือ พี่จะอธิบายง่ายคือของแจกนี่มีทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคนดูครบ 150,000 คนเนี่ยก็คือจะเลือกได้1อย่างนะครับผมนี่เห็นไหมในส่วนก็จะมี3ช่องใหญ่ๆนะครับอ่ะพี่มาขออธิบายในส่วนแรกก่อนก็คือนะครับส่วนแรกก็จะเป็นคนดูครบ 50,000 นะครับรับในส่วนตั๋วไปเลยฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับ อย่างละ2ตั๋วนะครับตั๋วอย่างละ2ใบนะครับแล้วก็ถ้าคนดูครบ 100,000 คนสามารถเลือกได้1อย่างจาก4อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น skin รถ ตัวละครนะครับผมหรือว่า skin ล่มนั่นเองนะครับทีนี้คนดูครบ 150,000 คนนะครับสามารถเลือกได้อย่างเหมือนกันก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับชิ้นส่วนความทรงจำสีทองนะครับ 3,000 ใบนะครับแล้วก็ ice wall สีม่วงโจ๊กเกอร์นะครับเลือกได้1อย่างเท่านั้นนะครับจาก3อย่างนะครับประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคนดูครบ 150,000 คนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้1อย่างจาก3ช่องใหญ่ๆตามนี้เลยนะครับประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะครับทีนี้รับได้วันไหนนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็คืออัปเดตเข้ามาแล้วแหละนะครับในส่วนนี้อันนี้เป็นแบนเนอร์หลักนะครับทีนี้ก็จะมีในส่วนนี้เป็นแบนเนอร์เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็จะมีนะครับตารางนะครับนี่เลยยอดแตกแจกยกเซิร์ฟนะครับก็จะเป็นการล็อกอินเข้ามารับเลยนะครับแต่ว่าคนดูต้องครบก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเห็นไหมเลือกได้ตัวเดียวนะครับเห็นไหม พอ ถ้าคนดูครบเราสามารถกดรับได้เลยครับแล้วก็จะมีในส่วนนะครับ skin ปืนถาวรเป็น skin ปืนตัวนี้นี่เลย AK47 นะครับผมค่า stat ก็คือ อัตราการยิงบวก1ระยะลบ1นะครับความแม่นยำบวก2นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วน ice wall Joker นะครับนี่ ice wall ม่วงตัวนี้เลยนะครับเวลาถือก็ประมาณนี้ เท่ๆหล่อๆไปเลยสำหรับของฟรีนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับสีทองนะครับ 3,000 ใบถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับเลือกได้อย่างเหมือนกันนะเห็นไหมนะครับเลือกได้1อย่างเท่านั้นนะครับก็คือถ้าคนดูครบนะครับผมทั้งหมดเนี่ย เราจะสามารถรับได้ในวันที่ 29 เวลา 5 โมงเช้านะครับตามนี้เลยเห็นไหมเห็นตารางเวลาไหมครับผมนี่ 29 เดือน 11 นะครับผมนะเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถึงนะวันที่ 30 เวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับผมนะหมดเขตตามนี้เลยถ้าคนดูครบนะอย่าลืมมาดูช่วยกันด้วยนะครับผมนะเพื่อจะให้ยอดมันถึงนั่นเองนะครับส่วนท่าทางก็น่าจะรับ ทั้งหมดแล้วแหละนะครับสำหรับกิจกรรม Booyah Day น่าจะสิ้นสุดประมาณนี้แหละวันที่ 27 นั่นเองนะสำหรับกิจกรรม Booyah Day ก็บอกเลยว่าของฟรีเยอะจริงๆนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นในส่วน ตู้ EVO หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับพี่อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ต้องกลับไปเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยถ้าคนดูครบเดี๋ยวพี่จะมารีวิวของฟรีอีกทีหนึ่งละกันนะครับว่ารับได้ตอนไหนอะไรรายละเอียดยังไงนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ 4v4 นะครับ นะครับผมใครที่ได้ชุดไปแล้วนะครับผมใครที่ชนะ3เกมรวดหรือว่าใครชนะ2แพ้1ใครชนะ1แพ้2อะไรชนะรวดอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับการ stream นะครับพี่ stream ทุกวันนะครับในเพจ BreeS Channel ชื่อเหมือน YouTube เลยนะแต่พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจส่งดาวนะครับสนับสนุนได้ทั้งหมดนะเพราะว่าพี่มีแจกเพชรใน stream ด้วยนะครับ stream ทุกวันนะครับ stream ทุกวันนะครับบอกเลยว่ามีสิทธิ์ได้เข้าเล่นกับพี่ได้พูดคุยกับพี่ใน live stream ด้วยนะครับใครที่อยากเล่นกับพี่อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่ด้วยนะครับเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับกดลิงก์เข้าไปกดติดตามไว้ได้เลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกัน 5 โมงเย็นแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ